เออเออเออ ลุงเอกเคยปลูกเมลอนมาก่อนมั้ครับ สวัสดีครับผมช่องการเกษตรนะครับ วันนี้ก็มาบ้านคุณตานะครับ ปล่อยเต่าไว้ตรงนั้นก่อนนะครับ โอเค มาดูโรงเรียนเมลอนนะครับ ผม นี่ไปดูข้างในนะครับ นี่ โอ้โหนี่ครับ สะอาดมากเลยครับ ก็คุณลุงมาช่วยนะครับ
มาก
ผม
พันลงจัดแล้ว
<laughs> นี่นะครับ นี่นะครับ ผมโอ้โห คุณลุงขยันมากเลยครับ <laughs> นี่ครับผม ก็จะขั้นตอนแรกนะครับ ก็ นี่ก็จะทำความสะอาดเอาหญ้าเอาอะไรออกให้หมดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ จะทำการพรวนดินนะครับ ผมแล้วก็ยกร่องนะครับ ทั้งหมดประมาณ7ร่องนะครับ ผม7ร่อง ก็หญ้าข้างๆ ก็จะเกี่ยวออกเอาไปให้วัวนะครับ แล้วก็ให้ช้างนะครับ ผม ไม่มีวัวนะครับ มีแต่ควายนะครับ ผม
ทำให้สวยที่สุด
เอาสวยที่สุดใช่ไหมคุณตาครับ
งามที่สุด แล้วตาก็จะดูแลทุกวัน
อ๋อ
จะช่วยดูแลจะช่วย บอกให้พันลงเขาจัดการให้มัน สวยที่สุด
อ๋อ
งามที่สุด ดูแลให้มันใกล้ชิดที่สุด
สวยที่สุด สวยที่สุดงามที่สุดนะครับ
งามที่สุดไม่ให้เสียหายไม่ให้ มันดีที่สุด
แมลงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมนะครับ ไม่แมลงเข้าไม่ได้นะครับผม
ไม่ให้ต่อไม่มีอะไรยุ่งเข้าไม่ได้
ยุงเข้าไม่ได้นะครับ
แมลงมีแมลงเมออะไรก็เข้าไม่ได้
แมลงมีแมลงวันเข้าไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ เขาได้แต่คน
ครับ ก็ได้แต่คนนะครับผม
เขาได้แต่คนแมลงเข้าไม่ได้
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี FC มาเที่ยวก็สามารถเข้ามาแวะมาดูได้เลยนะครับผม
มาดูได้มาชมได้
ก็จะให้คุณตาเป็นวิทยากรให้นะครับ
มาชม
พาชมนะครับ
มานอนที่นี่ได้
มานอนที่นี่ได้นะครับ
ชมได้ดูได้ไม่เป็นไร ตามีของดีให้เห็น
อ๋อตามีของดีให้เห็นนะครับผม
มีของดีให้ชม มีทุ่งนาว่างใหญ่
มีทุ่งนานะครับ
ทุ่งนาแล้วก็มี
มีรีสอร์ทมีบ้านนะครับ มีบ้านพัก
บ้านมีสวน แล้วก็ต้นไม้นานาชนิด
ครับ ก็มี
มี
ขนุน
ต้นไม้นานาชนิด
ผลไม้เยอะมากเลยนะครับ
ต้นไม้เยอะเป็นร่มรื่น
ลมลื่นนะครับผม
นกหนูปูปีกอาศัยอยู่ นกกระปูดร้องทั้งวัน
<laughs> นกกระปูร้องทั้งวัน ระบบนิเวศดีมากนะครับ มีนก มีหนู มีงูนะครับ มีทุกอย่างนะครับผม
ร้องทั้งวัน นกตาว่าวร้องทั้งวัน
ครับผม
โอ้ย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 
เต่าร้องแล้ว
สนุกทีนี้สนุก อากาศดีทิวทัศน์ก็ดี
อากาศดีนะครับ
ร่มรื่นด้วย
ใช่ครับ
มีร่มต้นไม้อยู่
รอบ
สบายๆนั่งช
รอบบ้านเลยครับ ต้นไม้ครับผม
มวิวชมทิวทัศน์ นั่งดูคนเดินไปเดินมาทั้งวัน ส แล้วก็ ไม่มีเสียงรถยนต์
อืม
อันนี้กำลังได้ยินนี่คือเขาตัดหญ้า
<laughs> ตัดหญ้านะครับผมเสียง
ให้ควายเขาวัวเขา
ครับผม
ถ้าไม่มีคนตัดหญ้าก็ไม่มีเสียงเงียบสงัด
อืม ครับ
วิเวกวังเวงเหมือนวัดป่าเรไรน่ะ
<laughs> เปิดป่านะครับผม เอ้า ตัวแบบเอียงกันเนี่ย
ไอ้นั้นมัน
เอออะไรน่ะ
กลัวเสียงเขาตัดหญ้า
ไม่กล้าร้องดังนะครับ
เวลาขุดร่องเราจะให้พรวนดินไปทางนี้ก่อน
อืม ครับ
เพราะเราพรวนเราจะเอาดินขุดไปอย่างนี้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 แล้วเราค่อยลึกร่องใหม่
อืม
เพราะว่าจะให้ดินมันมาทางนี้
ครับ
ให้ดินมันต่ำ
อืม
มาทางต่ำ
เพราะว่าทางนู้นต่ำใช่ไหมครับคุณตา
มันต่ำแล้วเราต้องเราจะพรวนดินให้เราพรวนแล้วขุดมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก่อนให้มันได้ระดับแล้วเราค่อยยกใหม่ยกให้มันน้ำมันพอมีน้ำฝนมาปุ๊บมันจะไหลปุ๊บไปนี่เลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอ้โห
แล้วก็เอาร่องตรงนั้นตัดทะลุร่องตรงนั้นเลย
ครับผม คุณตาวางแผนไว้แบบว่ารอบคอบมากเลยนะครับ
ทำให้มัน มีสีสันทำให้มันมีสเปค
ใส่สเปค
ทำให้ได้สเปค
<laughs> คุณตามาตรฐานมากเลยนะครับผม โอ้โหมด เนี่ยเป็นโหยมดนะครับ
หมดพวกนี้ก็เดี๋ยวไปจัดการออกให้หมดเลยไม่เหลือดอก
ใช่ครับมดก็คือพาหะที่นำเพี้ยเข้ามาในโรงเรือนนะครับ
เดี๋ยวจัดให้หมดพวกนี้เดี๋ยวจัดให้
เป็น ใช่ครับ <laughs>
เดี๋ยวมันจะโยกที่ฐานบ้านช่องไปอยู่ที่อื่นหมดเลยไม่เหลือ
มด มดคันไฟนะครับ เดี๋ยวให้คุณตาเชิญออกไปนะครับผม
เดี๋ยวจะเชิญเขาออกไปหมดแหละไม่เหลือหรอก
ครับ มดคันไฟ ต่อไปบ้านคุณตาก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ
เอาแรง
การเกษตรนะครับผม
เป็นโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งเหมือนกันที่นี่จะเป็น
ใช่ครับผม
วิถีชีวิตของพื้นบ้านของชนบท
อืม
มีเกษตร
เป็นเกษตรอินทรีย์
แบบ สมัยใหม่
สมัยใหม่
มีโรง เขาเรียกว่าโรงอะไรนะ
ลงเมลอนครับผม
โรงเมลอน โรงเมลอน
อันนี้ ไอมีปลูกอยู่ที่เดียวใช่ไหมครับคุณตาครับ
ก็มีที่เดียว
มีที่เดียวนะครับที่หมู่บ้านหนองบัวนะครับ
มีที่เดียว ในหมู่บ้านช้างนะมีที่เดียวปลูกร่อนเมลอน
มีที่เดียวนะครับผม
เราก็ต้อง สรรหาพัฒนาสิ่ง แปลกๆที่ อะไรไม่มีก็ทำให้มันเกิดมันมีขึ้นเพื่อให้
อืม
นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วจะได้เห็นของดีจะได้เห็นอะไรสิ่งแปลกๆควร
อืม ครับผม
มาดูมาชมแล้วก็เอาไปคิดไปอ่านเพื่อได้ต่อยอด
ต่อยอดนะครับผม
ต่อไปให้ลูกให้หลาน
อืม
มีงานทำ
โอเคคุณตามองการไกลมากเลยนะครับ
เรามองอนาคต
โอ้อนาคตนะครับผม
ทีนี้คนไหนอยากเคี่ยวหมากก็สบายมากต้นหมากเรามีลูกอีกด้วย
<laughs> ต้นหมากเยอะ นะครับ
ถ้า คุณตาคุณยายคนไหนที่ยังกินหมากอยู่ก็ สบายมากเลยมาที่นี่มีหมาก
อืม ครับผม
ให้กิน
มีหมากมีพลูนะครับ
มีหมาก
มีครบเลยนะครับผม
หมากก็มีต้น ลูกขนุนมะมี่ก็มีขนุน
ขนุนก็มีนะครับ มีฝรั่งด้วยไหมครับคุณตา
มี
ฝรั่งก็มีนะครับผม ผักคงผักแคก็มีนะครับ
ตกแค่หน่อยแบบลูกทุ่งแบบสบายชนบทอยู่แบบ
มีทุกอย่างนะครับ
สมถะนะอยู่แบบสมถะสบายสบาย
โฮมสเตย์คุณตานะครับผม มาเที่ยวได้เลยนะครับ
แบบโบราณ โบราณ
สัมผัสกับวิถีชีวิต
แบบโบราณ
ธรรมชาตินะครับ นี่นะครับผม บริเวณนี้ต่ำนะครับ ก็จะ เขี่ยดินจากด้านบน ลงมานะครับผม ก็จะทำร่องน้ำนะครับ ไหลไปตรงนู้นนะครับ ก็ ปู ธรรมชาติดีมากเลยครับผม นี่นะครับ โอ้โหมีปูนาด้วยนะครับผม โอ้โหระบบนิเวศดีมากเลยครับ เมื่อกี้ผมเห็นอะไร โอ้โหปูนะครับ นี่นะ มีเขียดก็มีนะครับผมปูก็มี เดี๋ยวผมจกรูปูให้ดูนะครับ นี่นะครับผมแต่ก่อนนะครับ อยู่บ้านนะครับผมนี่อันนี้ก็คืออาหารนะครับ โอ้ยก็มาดีเบื้อกันนะประเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห นี่นะครับอันนี้ปูตัวผู้นะครับกล้ามก็จะใหญ่นะครับกว่าปูตัวเมียนะครับผม ก็สังเกตนะครับปูตัวผู้ นี่นะครับสังเกตที่ท้องนะครับ นี่ ท้องก็จะมีแบบว่าแหลมๆนะครับ นี่ครับ
เลือดดู
โอ้โหสุดยอดเลย ปูก็มีเขียดก็มีนี่ครับ นี่กำลังออกมา โควิด ปูเดบอกพื้นมา นี่นะครับปู โอ้โหปูเยอะมากเลยครับนี่ครับ กระปูแม่นะครับกระปูหลายครับ
ผ่าเลย
โอ้โหเต็มเลย
ผ่าเลยในโลก
ทั้งปูทั้งเขียดนะครับโอ้โหถึงว่านะครับมีงูเข้ามาด้วยนะครับผม ไหนล่ะปูอยู่ไหนนี่นะครับ
นี่มันชุ่มแบบนี้แหละ
เหมาะแก่การเลี้ยงกบ นี่ครับเอาหญ้าพวกนี้ออกโอ้โหมีแต่ปูเลยดูครับ เอาให้หมดนะครับ ปูก็เยอะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ คุณลุงมาช่วยนะครับผม คุณลุงเคยปลูกเมลอนมาก่อนมั้ครับ
บ่
บ่เคย
บ่เคยกำลังมาปลูกนี่แหละ
อ๋อครับผม ผมก็จะถ่ายทอดความรู้ให้กับคุณลุงนะครับผม ก็ปลูกไม่ยากนะครับก็แต่ก็ว่าไม่ง่ายนะครับต้องเข้าใจนะครับผม โอ้ยหมาห้องแล้ว <laughs> เดา
หมา มาจากไหนไม่รู้ ที่บ้านไม่มีหมา
หมาช่วงนี้ร้ายครับหมาช่วงนี้เพราะว่าหมาทอง เขามาทิมร้ายครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาทำงานผมแล้วนะครับใกล้จะเปลี่ยน8 โมงแล้วนะครับผม ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ ท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวผมไปเฮ็ดงานก่อนด้วยครับ
ครับครับ
ครับผม